ครับสวัสดีครับวันนี้ก็ มาพบพอกับช่อง แฮปปี้พริก ไทยแลนด์ คือเก่านะครับพี่น้อง ก็ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ที่เข้ามารับชมและเข้ามาเป็นกำลังใจให้ ก็อย่าลืมกด ไลค์กดติดตามให้เด้อครับช่อง แฮปปี้พริก ไทยแลนด์ นะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ ดำหน้าครับพี่น้อง ดำหน้าอีกแถวหนึ่งเนาะหลังจากที่ ดำแถวนั้นไปเนาะครับเนาะก็เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เหลือแถวนี้ครับ แถวนี้ก็นู่นครับย่างไปฮอดโฮยเนาะ ก็มื้อนี้ก็พี่น้องเพิ่นมาซอยอีกคือเก่าครับพี่น้อง ก็ สิพาไปเบิ่งเนาะ สิมีอาการหยังอยู่บ่เนาะครับมื้อนี้ <laughs> ฮ้อนเด้อครับพี่น้องเด้อมื้อนี้ โอ้ก็หาบกาคือเก่า หาบกาเต็มกาใหญ่กาให้เพิ่นคือเก่าเนาะครับ แถวนี้ก็ใส่ข้าวอัน กอคอคือเก่าครับข้าวกอคอข้าวกินเนาะกอคอหกคือเก่าครับพี่น้อง ก็ แถวนี้ก็เฮ็ดเฮ็ดนาปังคือกันครับพี่น้องเฮ็ดนาปังคือกันแล้วจากนาปีเฮ็ดนาปังเนาะ นาปังก็สิเป็น ข้าวสายพันธุ์หอมนาคาเนาะครับพี่น้อง หอมนาคาข้าวสายพันธุ์นครพนมเนาะครับเนาะเป็นข้าวที่แบบไม่ไวแสงเนาะ เป็นข้าวนับอายุเนาะครับพี่น้องนาปัง ไว้ง่ายก็เป็นข้าวเหนียวดอเนาะ อ่า ครับพี่น้อง อ่าเดี๋ยวพอสิพาเพิ่นไปเบิ่งเนาะ พาไปเบิ่งเพิ่นดำนาเนาะ ครับพี่น้อง ครับฝั่งนี้ก็จะเป็น นาอาเนาะ พอดี อาเพิ่นก็บ่ค่อยสบาย เพิ่นก็เลยให้พอเฮ็ดครับ แต่แถวนี้มันเป็นข้าวมะลิ ข้าวมะลิ มะลิกลางเนาะ เพิ่นเอิ้นมะลิกลาง ก็ แถวนี้ก็ บ่ได้ดำนะครับพี่น้องหว่านใส่แบบหว่าน หว่านเอา ก็เฮาเอาเข้ามาเสเนาะมาเสคืนนึงแล้วก็ เอาขึ้นมา คืนสองคืนครับเอาขึ้นมาสองคืนแล้วก็ให้มันออกงอกนะ แล้วก็มาไถปั้นแล้วก็มาหว่านเอาครับบ่ได้ดำฝั่งนี้ ก็ยังบ่ได้ใส่ปุ๋ยครับ รอแซมอยู่ เดี๋ยวจาก เดี๋ยวจากเข้ากินเนาะ เดี๋ยวจากเข้ากินแล้วก็สิได้มาแซม นี่ครับมงบ่เกิดเนาะ สิได้ไปลกกามาแซมอีก ก็สิได้แซมหลายอยู่ครับฝั่งนี้ นี่ครับ มาเด้อพี่น้องเด้อ ไผยังบ่ทันดำเนื้อไผแล้วแล้วก็ได้ มาซอยหน่อยเด้อ อันผู้สิเกี่ยวก็จะเพิ่งเกี่ยวเด้อ ท่าหน่อยเด้อ <laughs> นี่ครับพี่น้อง โอ้สิได้แซมหลายอยู่ครับ เข้ามะลินี่ ไห้นี่เบิดไห้เลย เป็นจังไดเนาะมื้อนี้มีอาการแนวใดอยู่บ่ ปกติบ่
ลองเบิ่งกาแฟหรอวะ เดี๋ยวให้ประวัติได้เหรอ นี่ปกติมันมีหยัง
<laughs> นี่ครับ พี่น้องเพิ่นก็มาซอยเนาะ มาซอยเครื่องมือคือเก่าครับ
เฮ็ดคุณประคำ
อืม แดดฮ้อนเด้อครับมื้อนี้โอ้
ข้าวกูดำหน้านี่เขาบุกโตเห็น
เออ
เออไอ้โตเห็นแน่วะ
ครับ
แค่ลาก
อยู่นี่นี่บ่ธรรมดานะครับอายุร่วมกันนี่ประมาณเกือบ ห้าร้อยผู้ใด บ่ธรรมดานะครับ ยายคำผู้เดียวก็ ร้อยแล้วเนาะ
เออเราไว้แล้วเดี๋ยว
<laughs> ยังดำหน้าสบายครับพี่น้องเอ้ย
ยังบ่ฮอดร้อยแปะ
ครับเศร้าไห้เศร้าหน้าเนาะ
เก้าสิบเก้า
ก็
สองพันปี
อากาศดีกินอาหารดีแน่กินผักกินมีบ่ได้ใส่ยงใส่ยาเนาะครับพี่น้อง
ออกกำลังกาย
อืมออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย
ออกกำลังกายก็นี่เล่นเฮ็ดเวียกไปนำ
ออกกำลังกาย เซียนทั้งหมดเด้อมื้อนี้เด้อเซียนรุ่นเด้อ
อืม ยังมุ้ยไผหาบ่มื้อนี้ <laughs> สิได้ถ่ายไว้นี่นะ <laughs> สิได้ถ่ายไว้เบิ่งนี่
คณะนี้บ่มีดอกในนั้นนะ
มาบ่ได้ได้ถึกปืนเด้อเนาะ
ระเบิดพอดีแล้วระเบิดตึมกันเลย
อืม นี่ครับพี่น้อง อัน แถวฝั่งนั้นเนาะที่ถ่ายพอถ่ายหมู่นั้นเนาะ กำลังเขียวครับพี่น้องกำลังติด กับ ดำแล้วแล้วก็เป่งน้ำออกกับบ่ค่อยมีหอยครับเพราะเราเก็บตลอด โอ้แดดก็ฮ้อนพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อไปยังบ่ทันดำก็ได้ ยังทันอยู่เนาะบ่ร้อย
กำลังกายเด้อ
ยังทันอยู่เนาะไปยังบ่ดำนะ
ดำนามาเด้อบ่เคยดำนา มีแต่เซียนทั้งหมดเด้อมาดำนาเนี่ยบอกแน่ เซียนสาวสองพันปีเซียนปรมาจารย์
ย้ายมาอยู่ฝั่งนี้เนาะพี่น้องมันถึงบ่ย้อนแสงเนาะ นี่ครับหาก็ได้ให้หนึ่งเนาะ ก็ได้หนึ่งให้ อันนี้ก็ดำแล้วก็จะได้เปล่งน้ำออกครับพี่น้อง น้ำไหล
อยู่ในปอบเข้าไปถ่ายเอาอยู่
<laughs>
เอาหมดเลยแล้วก็เอาหมด
ตอนอยู่ข้างใต้น่ะบ่ทัน ทันอยู่ถึง
คือผู้ชายเอาอาชีพไปให้เขาเบิ่ง
<laughs> โอ้ถ่ายลงอยู่ดิ ไปเบิ่งไปเบิ่งในช่อง YouTube นะ
เรื่องนี้แหละบ่ต้องให้ในโทรศัพท์ก็ได้
<laughs>
ลงใน YouTube เด้อ
ครับพี่น้อง อันนั้นก็จะเป็นหื่นเนาะ หื่นกันยางลงมา ก็ไกลเติบครับพี่น้อง บรรยากาศก็ แจ่มใสเด้อครับพี่น้องมื้อนี้ แดด บ่ครึ้มฟ้าครึ้มฝน
เยวันบ่ได้มาได้ละมื้อนั้นเนาะ เฮาหากันมาเธอเธอดีนี่ได้ละทีม นั่นนั่น แต่ก่อนน่ะติดแม่แววเนาะ
ป้าแววติดป้าแววไปใส่บ่ได้ถ้าที่ว่าได้ได้ก็เว้าโลด
เออบ่ได้ว่าตามคิว
ยังมาซอยผู้คนไหนจังได มันไปบ่ทันได้
ติดพัน ติดพันกันแล้ว เฮายังเว้าอัน เอ้าจังไดก็ไปบอกยายตานี่ของตาอยู่แล้วเฮาวะ
เวลา
มาฮอดว่ายายตาว่า
เฮาดำลาเนาะพี่น้องดำลาคือว่าดำน้ำหลังหมู่
สองตัวเพิ่นไปบอกได้บัดนี้บอกว่าไปบอก
บัดเกี่ยวก็ได้เกี่ยวพร้อมกันคือเก่าเลยครับพี่น้อง ก็ประมาณ
หายายข้ามก็บ่เห็นเด้ค่ะ
ธันวา พฤศจิกาธันวาก็ได้เกี่ยวพร้อมเพิ่นคือเก่าครับพี่น้อง
บัดนี้รถยายตาลรถเอาไส้รถบ่มีก้า
อ่า
ก็สิมาลงนาเฮามื้อเลขก็คืนชุกนะ
พอก็สิได้ขึ้นไปหาบกาอีกเนาะเพราะว่ากายังเหลืออีกสามมัด เดี๋ยว
มือที่สองรถที่เนี้ย
คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับพี่น้อง
รถที่รถจ้าไปสิได้
ก็สู้
แต่ว่ารถไปถูกไปเบิ่งอันนั้นให้หน้าคำโต
กันคือเก่าเนาะครับเนาะ เฮ็ดจั่งใดเป็นลูกสาวไร่ชาวนาเนาะครับพี่น้องเฮาก็ ว่ายังไงก็ สืบสานต่อจากพ่อจากแม่
ไปซื้อถุงซีนไปพ่อเขาใส่ไปเบิ่งอันหมอไปน้ำเขาซื้อ
อ่าครับคลิปนี้ก็ ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับพี่น้อง ครับสวัสดีครับ